สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมาขายสินค้ามือสองนะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ Devil X360 นะครับผม ตัวนี้นะครับผมนะ ก็เป็น servo ยก pitch เป็นของกาดนะครับ ก็ให้มาดีเลยนะครับ gyro เป็น K-bar นะครับ ระบบ manual บินมือนะครับผม servo กันหางก็เป็นกาดเหมือนกันครับ นะใช้ดีนะครับผม มอเตอร์ก็เป็นตรงรุ่นนะครับ ของ X360 ตรงรุ่น speed V4 60 แอมป์ ลำนี้นะครับผมนะลำนี้ ถ้าเบิกใหม่ๆนะครับผมนะ ถ้าเบิกใหม่ๆก็ จะอยู่ประมาณ 12,000นะ12,000ยังไม่ประกอบ 12,000ยังไม่ประกอบ ยังไม่มีแบตเตอรี่ ยังไม่มีวิทยุ นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ยังไม่มี พันหมื่นหนึ่ง12,000ประมาณนี้แหละครับนะ หมื่นหมื่นหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง ถูกต้อง12,000นะ ตัวนี้เป็นมือสองนะครับ ก็คือ base ต้องบอกนิดนึงนะครับ base ตัวนี้เป็น325นะครับ ก็คือ ของเดิมเขาจะเป็น360นะครับ ตัวนี้ใส่325นะครับ ก็คือถ้าจะให้ตรงรุ่นก็ไปซื้อ360ใส่นะครับ ลำเนี่ย12,000นะฮะก็คือยังไม่มีวิทยุยังไม่รวมประกอบ แล้วยังไม่มีแบตเตอรี่ วิทยุลูกค้าให้พี่ลูกค้าฝากขายนะครับ ก็คือให้วิทยุ AT9 AT9S นะครับผม AT9S ตัวนี้ก็ของใหม่ก็อยู่ประมาณ 3,800 3,700 3,800 3,900 4,000 ไม่เกินนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ เขาให้ถ่านวิทยุมาด้วยครับ เป็น LiPo นะฮะ 8C สำหรับวิทยุนะครับผมนะ ก็ก้อนหนึ่งชาร์จที่หนึ่งก็โหเล่นลืมเลยนะครับผม แล้วก็ canopy ของเดิมครับ สวยอยู่เลยนะครับนะสภาพสวย แล้วก็ขาสกีใช้งานมาแล้วยังไม่หักนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เก็บเบสแล้วก็แบตเตอรี่มี2ก้อนนะครับ เดี๋ยวนะ เอาไปไหนกันหมดstop ก่อน ครับก็แบตเตอรี่นะครับ ก็จะให้2ก้อนนะครับ มีรางใส่ถาดใส่แบตด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ปกติอันนี้จะต้องซื้อแยกนะครับในถาดใส่แบตนะครับ ก็อันนี้ก้อนเก่านะครับ ก้อนเก่า นะครับ ก็ตามสภาพนะครับ ก็บินได้ไหมยังบินได้อยู่นะครับ ก็นาทีบินก็จะอยู่ประมาณ3นาที บินได้น้อยนะเพราะมันเริ่มอ้วนแล้วครับนะตัวนี้ก็แบตใหม่นะครับนะแบตใหม่ ก็ตามสภาพนะครับ ก็บินได้ปกตินะครับนะ เดี๋ยวมาทดสอบบินกันนะครับผมนะฮะ ลำนี้ ใส่แบตตรงนี้นี่ ลำนี้เราขาย อยู่ที่ราคา 7,500 บาท นะครับ 7,500 บาท ขาดแค่ที่ชาร์จอย่างเดียวนะครับลำนี้ถ้าเบิกใหม่ทั้งหมดเลย ก็ 12,000 13,000 14,000 15,000 15,500 16,000 17,000ก็ประมาณหมื่นปลายๆนะจะจบอยู่ประมาณหมื่นปลายๆนะยังไม่รวม ที่ชาร์จด้วยนะแต่เราขายแค่ 7,500 ครับเป็นสินค้ามือสองต้องบอกกันนะครับส่วนเรื่องระบบ mechanic นะครับแน่นอยู่นะครับ คือเป็นฮอที่ เล่นน้อยนะผมว่าเล่นน้อยนะจะเก็บมากกว่านะครับ ดูจากสภาพแล้วแบบเล่นน้อยมากกว่านะหางก็ยังแน่นๆอยู่เลยครับเนี่ย นี่ครับนิ่งๆอยู่เลยฮอเล่นน้อยนะฮะแต่เก็บนะครับผม นะเล่นแล้วก็ไม่ค่อยได้เช็ดนะฮะเอาผ้าเช็ดๆมันก็สะอาดนะครับผมนะมันก็ดูใหม่แล้วนะครับ ก็โอเคนะผมว่าราคาไม่แพงนะ ถ้า อยากจะ อัปเกรดก็คืออยากจะใส่ Gyro H1 ก็ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ถอด K-bar ออกก็ใส่ H1 เข้าไปแทนแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะบินทดสอบให้ชมนะครับ วิทยุครับผม เดี๋ยวนะ ตัวนี้ตัดคันเร่ง throttle hold เอาสุดเลยครับโฮตัวนี้เป็นผมจะตั้งเป็นโหมดตีลังกา idle 1นะครับมีตั้งไว้แค่อันเดียวเดิน2ไม่ได้ตั้งนะครับก็จะบินพื้นฐานให้ชมนะครับจะบินให้ชม นะ เสียบปลั๊กที่ฮอนะครับ แล้วก็รอ head ขยับสังเกตดีๆครับสังเกตดูนะครับ สังเกตครับ ขยับแล้วทีเนี้ยเราจะเล่นได้นะครับต้องรอให้ขยับก่อนนะครับ โอเคไป เป็นระบบ soft start นะครับผม soft start เร่งขึ้นไปรอเลยนะครับประมาณขีดกว่าๆครับ มันจะวิสุดเสียงนะครับแล้วก็ค่อยๆเร่งมันเป็น manual นะครับ เดินหน้ามา นี่ครับ ประมาณเนี้ยครับ บิน hop ให้ดูอ่ะ มันไม่มี GPS นะครับมันก็หน้าทีซ้ายทีขวาทีหลังทีครับ อยู่ที่น้ำหนักมือเรานะครับเดินหน้ามาอีก เดินหน้ามาอีก เดี๋ยวผมบินเดินทางให้ชมครับ ต้องบินสูงหน่อยละมั้งนี่ต้นไม้ฉากหลังมันบังเนาะ ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยต้องบินสูงหน่อยไม่งั้นไม่เห็น นี่ guideline ก็มืดอีกเนาะ จะ hop เดินทางหรือจะ 3D ก็ได้ปกตินะครับ เอาใหม่ครับเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขออีกทีขออีกที นะครับก็ 3D ก็เซตเป็นแบบ beginner พื้นฐานนะครับก็ไม่ได้ไวมากครับ เอาแบบหัดบินหัด flip อะไรเงี้ยครับ ผมเองยังเล่น 3D ไม่เก่งนะก็จะเป็นพื้นฐานไปนะครับ โอเคแล้วนะครับผมก็จะเอาเครื่องลงแล้วนะครับ ปรับคันเร่งทุกครั้งก่อนเข้าไปจับเฮลิคอปเตอร์นะครับ Throttle Hold สวิตช์ตัว G เนี่ยครับ 3D ก็เอาล่างสุด นะครับ ดึงปลั๊กออก นะครับ แล้วก็ปิดสวิตช์รีโมท ตัวนี้ไม่แพงนะครับผมบอกเลยว่าไม่แพงนะครับราคา 7,500 บาท ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ พร้อมบิน นะครับขาดแค่ที่ชาร์จอย่างเดียวที่ชาร์จตัวหนึ่งก็ ประมาณ1,000นะครับเป็นดิจิตอลนะฮะ อย่าลังเลนะครับผม 7,500 บาทนะครับ บินดีมากนะครับผมแล้วก็ตัวฮอ สภาพถือว่าดีอยู่ นะครับเช็ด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 หน่อยก็ใหม่แล้ว นะครับผมสนใจก็ โทรนะครับหรือทักเฟซทักไลน์ก็ได้นะครับ เฟซบุ๊กชื่อสมบูรณ์ เพ็งศรีนะครับ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมได้เลยนะครับ 0828612081 ติดต่อทางไลน์นะครับ หรือจะโทรมา ก็ได้ครับ ใจร้อนก็โทรเลยฮะ ราคานี้ มีลำเดียวนะครับผม นานๆก็จะมีของมา ให้ชมสักลำหนึ่งนะครับ ไม่ได้มีกันมาบ่อยๆนะฮะ กับราคาที่ไม่แพงแล้วก็บินได้จริงเล่นได้จริงนะครับ ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เยี่ยมเลย